สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว MODEROID Fafner MarkSein วันนี้เราก็มาอยู่กับพลาโมจาก Moderoid นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมรอคอยที่จะเล่นมากๆเลยนะฮะ นั่นก็คือ Fafner Mark Sein นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นหุ่นตัวเอกจากเรื่อง Sokyo no Fafner นะครับ หรือว่า Fafner นั่นเองนะครับ ซึ่งโลโก้ตรงนี้ก็มีชื่อภาคเขียนด้วยนะครับ ว่าเป็นภาค The Beyond ก็คือเป็นภาคล่าสุดนะฮะ แต่จริงๆคือ Mark Sein เนี่ยโผล่มาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะฮะสำหรับหน้ากล่องนะครับก็จะเป็น art แบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นธีมหลักของ Fafner นะครับ ก็คือเป็นทะเลแล้วก็เป็นท้องฟ้าแบบนี้นะฮะ พร้อมกับมีรูป Mark Sein อยู่แบบนี้ ด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะต่อมาจากรูปหน้ากล่องนะฮะ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างการ action ว่าสามารถ action ได้ประมาณไหนบ้างนะครับ ด้านข้างกล่องอีกข้างก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นรูปต่อมาจากหน้ากล่อง ด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้สำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวลองแกะแผงข้างในมาดูกันคร่าวๆเลยครับ แผงข้างในก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะซับซ้อนอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็น part สีขาวในส่วนแขนแล้วก็ส่วนเท้านะครับสำหรับมาร์คไซนี่สีหลักก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนลำตัวแล้วก็ส่วนหัวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาเข้มในส่วนของมือนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนของลูกาลันส์นะครับ เป็นอาวุธหลักที่มาร์คไซใช้บ่อยสุดนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของมาร์คไซเลยนะครับ ก็คือ effect part ดูดกลืนที่จะเป็นคริสตัลขึ้นมาเวลาจับอาวุธนะครับ อันนี้จะเป็น effect part ของลูกาลันส์นะครับ ก็จะเป็น clear part แบบนี้สำหรับแผงคร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะมากนะครับ น่าใช้เวลาต่อไม่นานเท่าไหร่นะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยออกมาค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ โดยชิ้นส่วนที่ไม่ได้เยอะนะฮะ แล้วก็กลไกก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะฮะ ทำให้ใช้เวลาประกอบไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะฮะ ข้อดีอีกอย่างของโมตัวนี้นะครับ ก็คือไม่มีจุดไหนที่เป็นสติกเกอร์เลยนะฮะ สีมันค่อนข้างจะเป็นสีพื้นๆอยู่แล้วด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะครับเริ่มมาที่ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของหุ่นในซีรีส์ Fafner เลยนะครับ ก็คือจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างจะดูแปลกตานะครับ ตามในดีไซน์แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหัวของมังกรนะครับ จุดขยับนะครับ ส่วนหัวก็จะเป็น ball joint นะฮะ สามารถขยับได้ค่อนข้างจะอิสระนะครับ เงยขึ้นได้ขนาดนี้แล้วก้มได้ขนาดนี้ ไปซ้ายไปขวาได้หมดเลยนะฮะ ช่วงหัวไหล่ที่ติดกับลำตัวนี้ก็สามารถหมุนได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงหัวไหล่สามารถยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ลงได้ถึงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตรงต้นแขนนี่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ตรงส่วนนี้ก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ส่วนแขนสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เหมือนกันนะฮะ อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ Fafner เลยนะครับ ก็คือจุดขยับเขาจะไม่เหมือนกับพวกหุ่นตัวอื่นเลยนะฮะ ก็คือเขาจะเป็นจุดขยับแบบตัดเฉียงแทบจะทั้งตัวเลยนะครับ อย่างเช่นตรงส่วนลำตัวเนี่ยจุดขยับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัดเฉียงแบบนี้ ซึ่งตัว Moderoid นี่ก็ทำให้สามารถขยับได้ทุกข้อแบบนี้เลยนะฮะ น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ช่วงเอวหมุนไม่ได้นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงปีกนี่สามารถยกขึ้นมาได้แบบนี้นะฮะ ให้เหมือนกันในอนิเมะ ตรงสะโพกด้านหลังนี่ก็มีรายละเอียดของประตู cockpit อยู่ด้วยนะครับ cockpit ของ Fafner ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ช่วงต้นขาก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้อิสระไปข้างหน้าได้ขนาดนี้ ข้างหลังได้ขนาดนี้ ตรงขาอ่อนนี่ก็เป็นข้อต่อแบบตัดเฉียงนะครับ หมุนได้ ส สามร้อยหกสิบ แล้วก็ตรงหัวเข่าก็เป็นแบบตัดเฉียงเหมือนกันนะฮะ ตามสไตล์ Fafner นะฮะ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เหมือนกันนะฮะ พองอแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงข้อเท้าก็เป็นแบบตัดเฉียง สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ส่วนเท้าก็เป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้ค่อนข้างจะอิสระ ปลายเท้าก็สามารถขยับขึ้นลงได้แบบนี้นะฮะ ใต้เท้าก็มี detail แบบนี้นะครับ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ตัวค่อนข้างสูงจากกันดั้มไปพอสมควรเลยนะครับ กันดั้มนี่สูงแค่ต้นขาเองนะฮะจริงๆแล้วของ Fafner นี่ก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ Bandai ก็เคยออกเป็น robot ทามาชิออกมานะครับ ซึ่งผมมีเก็บแค่ Mark Elf ตัวเดียวเลยนะฮะ แต่ว่าพอดีว่าไม่ได้อยู่ที่ตัวก็เลยไม่ได้เอามาเทียบนะครับ ส่วนสูงของ Mark Elf ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ไม่น่าจะสูงเท่าตัว Moderoid นี่นะครับ ตัว Moderoid นี่ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยสำหรับของที่ให้มานะครับ ก็จะมีมือแบร์หนึ่งคู่ มือจับอาวุธหนึ่งคู่ ลูก้าลันส์ที่เป็นอาวุธประจำตัวของ Mark Sai หนึ่งคู่ part ลูก้าลันส์แบบกลางหนึ่งคู่ effect part สำหรับลูก้าลันส์ตอนกลางหนึ่งคู่ effect part ปีกเอาไว้เปลี่ยนเป็นตอนบิน effect part คริสตัลตอนที่ดูดกลืนเอาไว้ถือลูก้าลันส์หนึ่งคู่ อันนี้ผมก็เอามา pose ไว้เป็นท่าเหมือนกับตอนเพลงเปิดนะครับ เราก็จะเห็นในเพลงเปิดของ Fafner หลายๆ โอ พี นะครับว่านี่จะเป็นท่าประจำของหุ่นพระเอกนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เป็น Mark Elf มาจนเป็น Mark Sai ก็จะปิดด้วยท่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นท่าจำเลยนะครับสำหรับ Mark Elf กับ Mark Sai อันนี้ก็ pose ไว้เป็นแบบตอนที่กำลังบินแล้วก็ถือลูก้าลานซ์คู่แบบนี้นะฮะสำหรับ Mark Sai เนี่ยเวลาบินปีกข้างหลังตรงนี้เขาก็จะส่องแสงนะฮะก็คือ clear part ที่เขาให้มานะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ pose เอาไว้เป็นท่าเปิดตัว Mark Sai ในภาค Exodus นะฮะตอนที่คาสกิกับโซจินั่งกระสวยข้ามโลกไปช่วยพวกกองทัพที่โดนกองทัพเฟสตูมลุมกินอยู่นะครับ แล้วก็เปิดตัวด้วยการทิ้งตัวลงมา แล้วกระสวยก็ค่อยๆแตก แล้วก็ดิ่งตัวลงมาพร้อมกับลูก้าลานซ์แบบนี้นะครับโหฉากนั้นนี่เป็นฉากที่ประทับใจมากแล้วก็โคตรเท่เลยนะครับ Fafner ของ D Island ครับไม่มีที่ไหนสู้ได้นะฮะลอง pose เป็นท่าลงพื้นแบบ superhero landing ดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เท่มากเลยนะครับ ถึงข้อต่อจะเป็นแบบตัดเฉียงไม่เหมือนกับหุ่นตัวอื่นเลยนะครับ แต่ว่าสามารถ pose ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ อันนี้ก็ pose ไว้เป็นตอนที่ใช้ลูก้าลานซ์โจมตีด้วยการยิง beam ออกไปนะฮะ จริงๆแล้วผมอยากจะ pose ให้ทำท่าบินนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ลูก้าลานซ์ตอนกางออกมาเนี่ยมันหนักมากนะฮะทำให้แขนเนี่ยมันรับน้ำหนักของลูก้าลานซ์ไม่ไหวนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะต้องเอาฐานมาค้ำแบบนี้นะฮะ ตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยลูก้าลานซ์ปกติก็จะมีเอาไว้เป็นกึ่งดาบ แล้วก็กึ่งเอาไว้ช็อตไฟฟ้าใส่ศัตรูนะครับ แต่ว่าพอมาร์คไซที่มีความสามารถในการดูดกลืนทุกอย่างเนี่ยมาจับลูก้าลานซ์ทำให้ลูก้าลานซ์สามารถ power up สามารถโจมตีได้แรงขึ้น แล้วก็สามารถยิง beam ได้แบบที่เห็นในเรื่องนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ MODEROID Fafner Mark Sai ตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้วนะครับค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะผมค่อนข้างจะส่วนตัวกับตัวนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นแฟนเรื่อง Fafner อยู่แล้วนะครับแล้วพวกของเล่นของ Fafner เนี่ยมันออกมาน้อยมากก่อนหน้านี้คือที่ออกมาครบๆก็จะเป็น robot ทามาชิของ Bandai นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็ขึ้นไปไกลมากๆแล้วนะครับโดยเฉพาะมาร์คไซกับมาร์คนิกเนี่ยขึ้นไปหลักหมื่นแล้วนะฮะการที่ Moderoid มาออก Fafner เนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นการแก้ปัญหานะครับสำหรับคนที่อยากเก็บ Fafner แบบผมนะฮะก็ได้เก็บสักทีนะครับกับมาร์คไซนะครับแล้วก็ล่าสุดตอนนี้ทาง Good Smile เขาก็ได้มีตัวต้นแบบของมาร์คนิกที่จะออกตัวถัดไปออกมาโชว์แล้วนะครับมันก็เลยทำให้ผมประทับใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยแล้วเนี่ยในซีรีส์ Fafner ถ้าเกิดว่าใครอยากเก็บเนี่ยก็จะต้องเก็บ สอง ตัวนี้อยู่แล้วนะฮะนั่นก็คือมาร์คไซกับมาร์คนิกมันเป็นของคู่กันนะครับซึ่งผมก็ภาวนานะครับให้ ทาง Good Smile เนี่ยออกมาทุกตัวเลยนะครับ ผมจะดีใจมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดออกทุกตัวเนี่ยผมรอเล่น Mark Zben มากเลยนะครับ ที่จะเอามาทำท่าจับ sniper คู่กับ Mark Sein นะฮะ เป็นซีนที่น่าจดจำอีกซีนหนึ่งเลยนะครับสำหรับคะแนนนะผมขอให้ไปที่ แปดเต็มสิบครับ ส่วนตัวมากๆเลยนะครับ นอกจากจะเป็นหุ่นจากเรื่องที่ผมชอบมากๆแล้วเนี่ย งานที่ทำออกมาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ถึงข้อต่อมันจะเป็นแบบตัดเฉียงนะฮะ แต่ถามว่ามีปัญหากับการ action ไหมก็ไม่มีนะฮะ สามารถโพสท่าอะไรได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ MODEROID Fafner Mark Sein ตัวนี้ หรือว่าเกี่ยวกับซีรีส์ Fafner ใครเป็นแฟน Fafner บ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ เอาจริงผมไม่ค่อยเห็นแฟนๆ Fafner ในไทยเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เหงาเหมือนกันนะฮะ อยากเมาส์เรื่อง Fafner เหมือนกัน ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ